ขอบคุณค่ะ
ขอ chicken parmigiana 2ที่ แล้วก็เครื่องดื่มที่ฝากเอาไว้ด้วย
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูโปรดของอา อาอยากให้ลินลองชิมดู
ค่ะ
อาชอบลินนะ อาอยากวางรากฐานในชีวิตของอนาคตกับลิน บริษัทอันทำลงอะ ต่อไปจะต้องเป็นของลิน อาถึงต้องคอยดูแลทุกอย่าง ไม่ให้รั่วไหลเป็นของพี่สาวลินทั้งหมด
แต่ว่าลินทำไม่เป็นนะคะ แล้วลินก็ไม่อยากได้บริษัทด้วยอะ
หรือว่าลินจะยอมให้บริษัทตกเป็นของคนนอกอย่างลวิน ถึงเวลานั้น เขาคงจะเขี่ยอาทิ้ง แล้วถ้าอาตกงาน อาคงไม่มีปัญญาดูแลลินนะ
ฉันรู้อยู่เต็มอกว่าเขาโกงเงินบริษัท แต่ฉันก็หลอกตัวเองว่าเขาทำเพื่อฉัน
อารักลินนะ อาอยากจะขอคบกับลินอย่างจริงจัง ลินจะ รังเกียจคนที่แก่กว่าอย่างอาไหม
ฉันไม่กล้าบอกพ่อว่าเขาโกงเงินบริษัท เพราะฉันกลัวจะเสียเขาไป ใช่ ฉันเห็นแก่ตัว ขยะแขยงตัวเอง ฉันจะปล่อยให้พ่อโดนหลอกได้ยังไง ไม่ได้ ฉันต้องบอกพ่อ ฉันต้องเตือนพ่อ
อารักลินนะ
ไม่อะ ถ้าทำแบบนั้นเขาก็ต้องติดคุก ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ไดอารี่จึงเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่รับฟังฉัน
ชีวิตคนเรา มันก็คล้ายละคร คือบทสะท้อนความจริงของหัวใจ